สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ อังคารนะคะ ดาวอังคารได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีกัน ส่งผลอย่างไรกับชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายนะคะสองศาสตร์โหราศาสตร์ไทยมีไพ่ยิปซี มีแหล่งพลังงานโชคลาภให้ การทำนายนะคะก็ยังเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆ ไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลนะคะ ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 18 สิงหาที่ผ่านมานะคะ ไปจนถึงวันที่ 3 ตุลา 2566 ก็ประมาณเกือบๆ 2 เดือนนะคะ ที่ดาวอังคารจะอยู่ที่ราศีกัน ได้ตำแหน่งดีนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนปุตตะนะคะ ของชาวพฤษภ ในเรือนปุตตะเนี่ย เป็นที่รู้กันดีว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอะไรใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ นะคะ กล้าที่จะริเริ่มสิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องการค้าขาย การทำธุรกิจการงานนะคะ มีหัวคิดที่แบบมีความคิดในเชิงริเริ่มสร้างสรรค์ นะคะ มี energy มีพลังงานที่มัน เขาเรียกว่าชายนะ เป็นพลังงานสดใสนะ ที่เข้ามา แล้วประกอบกับเป็นดาวอังคาร เป็นดาวขยัน เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆก่อน สิ่งที่ต้องระวังก็มีนะคะ สิ่งดีๆก่อนนะคะ สิ่งดีๆก็คือ ชาวพฤษภจะรู้สึกว่าตัวเองมีกำลังวังชา รู้สึกว่าตัวเองมีความขยัน ขยันในเรื่องอะไรบ้าง รู้สึกว่าตัวเองมี energy มันยิ่งแบบ มันสดใสอะ นะจะสังเกตเลยชาวพฤษภนะ จะรู้สึก โอ้มันมี energy มันอยากทำนู่น อยากทำนั่นนี่ นะคะ ไอเดียคิดอะไรก็ออก อยากทำอะไรอะ คิดอะไรก็ออก นะคะ บางทีมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำสิ่งใหม่ๆนะคะ อยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ บางคนเนี่ยได้บริวารดีนะคะ แต่บางคนบริวารอาจจะมีปัญหากันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นดาวอังคารเขายังมีความเป็นดาวบาปเคราะห์ เพราะฉะนั้นอาจจะยังต้องระมัดระวังเรื่องของบริวาร นะคะ ในบางคนก็เสริมเราดีนะ บางคนก็ขยันเลย เสริมเราดีนะคะ แต่โดยตัวเราเองเนี่ยจะรับทุกโอกาส บางคนเนี่ยมีพลังงานดีๆ มีกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงรับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ รับโอกาสทุกอย่าง อยากเปลี่ยนแปลงธุรกิจการงาน ก็ได้นะคะ อยากเปลี่ยนงาน อยากเปลี่ยนธุรกิจมันเหมือนกับว่ามีความพร้อม ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่จะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือ พลังความร้อนน่ะ อังคารน่ะเขามีความร้อนในตัว เพราะฉะนั้นเวลามี energy ความขยันน่ะ ส้มอยากให้คุณรับโอกาสหรือทำงานแบบ อย่าให้มัน เกินกำลังตัวเอง เพราะว่าถ้ามันเกินกำลังตัวเองหรือรีบร้อนเกินไป มันส่งผลได้ทุกอย่าง การที่สติเราอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร เพราะเราใจร้อน ทำงานไม่ละเอียดรอบคอบ นะคะ หรือว่าอาจจะทำอะไรผิดพลาดได้ หรืออาจจะป่วยได้ เพราะว่า เรารับเข้าใจโอกาสมันมีเข้ามาแล้วเราใจเราอะ มันเต็มที่เนาะ แต่ร่างเราล่ะ เราต้องดูว่าร่างเราไหวไหม เพราะฉะนั้นทำอะไรให้ดูร่างด้วย <laughs> ให้ดูร่างกายด้วย ไม่ให้เกินกำลัง นะคะ ไม่ต้องโลภเกินนะ เอาไม่เกินกำลังดีที่สุด นะคะ โอเค มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ มีอะไรจะบอก ชาวพฤษภ The Star หัวกลับ ช่วงที่อังคารย้ายใหม่ๆเนี่ย ชาวพฤษภอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยอะมันยังแบบขมุกขมัวอยู่อะนะคะเนี่ย แต่อยากเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีเข้ามานะ บางทีเบื่อๆหมดไฟมีนะ ในช่วง18 ที่ผ่านมานะ มันไม่เหมือนช่วงนี้นะ นะคะอาจจะมีอาการหมดไฟบ้างนะคะ The Star หัวกลับ8ถ้วย รู้สึกเบื่อๆอยากเปลี่ยนแปลง แต่ไอเรื่องความอยากเปลี่ยนแปลงน่ะมี แต่ไม่ได้บอกใครนะ งานเยอะ เพราะมันมีงานเยอะ มีงานหนัก ภาระก็เยอะ บางทีเราคิดอะไรออก เราคิดอยากจะออกไปจากจุดเดิม แต่เราก็ไม่ได้ไว้ใจใครนะ ยังไม่ได้บอกใครนะคะ 7ไม้เท้าหัวกลับ หลายๆคนงานเยอะก็สู้งานเต็มที่ นะคะ แต่พลังงานดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเต็มที่ช่วงนี้เลย ช่วงปลายสิงหาเนี่ย ช่วงนี้เลย นะคะ ช่วงที่คลิปออกเลย นะคะ ไปจนยาวๆเนี่ย ส้มมองว่ากลายเป็นว่าชาวพฤษภหลายคนเนี่ย รักษาระดับความสมดุลของสภาพจิตใจได้ดี มีความละเอียดรอบคอบ ไม่ใจร้อน นะไม่ใจร้อนเลย แล้วก็ไม่โหมงานหนัก เหมือนเดิมแล้ว ไม่โหมงานหนักเหมือนช่วงที่ดาวย้ายใหม่ๆ ไม่โหมแล้ว ทำงานละเอียด รู้จังหวะเวลา นะคะ <laughs> รู้จังหวะเวลาไม่ใช่จังหวะดนตรีนะ ไม่ใช่บอกรู้จังหวะเวลานี้ลุกขึ้นเต้นไม่ได้นะ รู้จังหวะเวลาคือรู้ว่าควรจะทำอะไรในช่วงไหนถึงดี รู้ไทม์ไลน์นะคะ ช่วงเวลาที่มันแบบ ทำงานตรงนี้ออกมาในช่วงนี้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ควรรับโอกาสอะไรในช่วงนี้ ควรทำงานแล้วพักผ่อนยังไง อะไรอย่างเงี้ย คุณจะจัดสรรเวลาได้ดีทั้งการทำงานแล้วก็การผ่อนคลายได้ดีนะคะ The Emperor นะ The Emperor หัวกลับ ส้มมองว่าตัวคุณเองพยายามจะ ไม่ได้ใช้อีโก้อะไรมากนะคะ ในเรื่องของการปกครอง บริวาร นะคะ ซึ่งก็ดีนะ ลดความใจร้อนได้ดีด้วยนะคะ The Devil หัวกลับ ลึกๆข้างในมันมีนะ ความร้อนๆอยู่อะแต่ว่าพยายามลดอยู่นะคะ ในเรื่องความร้อนๆนะคะ อาจจะมีในเรื่องของคนที่แบบ ไม่โอเคกับเราบ้างเนาะ มีนะคะ ซึ่งเราก็รู้นะอาจจะเป็นคนใน คนใกล้ชิด หัวหน้างาน คนในครอบครัว เป็นลักษณะเพศชาย ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคกับเราบ้างนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ้างเล็กน้อยไม่ได้เยอะ ไม่ได้ถึงกับขนาดทะเลาะกัน ซึ่งคุณก็พยายามที่จะใจเย็นมาก พยายามไม่ปะทะด้วย พยายามจะทำงานให้มัน smooth เพราะว่า คุณมีสติมากขึ้นนะ ขึ้นจากไพ่8เหรียญเนี่ย ชาวพฤษภค่อนข้างมีสติ เยอะเลย ทั้งการทำงานกับคนแล้วก็การจัดสรรเวลาในการทำงานนะคะ ค่อนข้างดีค่ะ นะคะ ประคับประคองอารมณ์ได้ดีแล้วก็แต่ถ้าโละความร้อนแรงภายในใจออกได้หมดเลยนี่มันจะให้ผลดีกว่านี้นะ นะคะ ในเรื่องของพลังงานโชคลาภนะคะ มาจาก Four of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลผู้หญิงที่ป่วยบ่อยนะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ แล้วเลขนำโชคอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะจะมาในช่วงที่คุณแบบงีบหลับ คือไม่ได้หลับนานอ่ะ เป็นช่วงเวลาที่งีบหลับ สั้นๆอ่ะ เนี่ย เลขนำโชคจะมาช่วงนั้น Ace of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกน่าจะเป็นคนที่แบบ ส่งเสริมคุณอยู่แล้วอะ เป็นคนที่คอยส่งเสริมและอุปถัมภ์คุณอยู่แล้ว โชคลาภก็จะมาจากเขานะคะ เลขนำโชคชาวพฤษภได้107 107 ขึ้นไพ่7ดาบ ไพ่โชคลาภด้วยนะคะ107 นะคะ ขอบคุณชาวพฤษภมากๆนะคะ ขอให้ชาวพฤษภมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ